กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องพระเครื่องทั่วทิศทั่วแดนนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ อี พี ที่เก้านะคะ วันนี้ วันนี้ อี พี ที่เก้านะคะ พี่ๆนะคะ อย่าลืมจดจำเลขรายการเลข อี พี กันดีๆนะคะ พี่ๆค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า เก้า นะคะ ไลน์นะคะ พี่ๆค่ะ ก็สามารถเพิ่มจากเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า เก้า นะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆโทรมาแล้วเป็นผู้ชายรับอันนั้นพ่อของน้องเองนะคะ เพราะว่าน้องต้องไปเรียนนะคะ อันนี้น้องมาหารายได้เสริมเฉยๆนะคะ พี่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ คลิปน้องจะได้ขึ้นหน้าฟีดพี่ๆนะคะ พี่ๆจะได้มีพระใหม่ๆสวยๆรับชมกันในทุกๆวันเลยนะคะ เราก็มาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมใส่กรอบเงินไปนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็น้องมีทั้งบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ แล้วก็โอนด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ รายการที่สองนะคะ รายการนี้ถ้าน้องจำไม่ผิดก็ น่าจะเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดน้องพูดชื่อผิดก็อย่าลืมจดจำเลขรายการหรือแคปเลขรายการมา แคปรูปภาพมาให้ดูก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามนะคะ นี่เลยนะคะ รายการนี้เป็นหลวงปู่ศุขนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ นี่ด้านข้างนะคะ ด้านหลังก็จะมีคราบเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่สามนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่นะคะ นี่เลยค่ะ รายการนี้จะเป็นพระปิดตานะคะ รายการที่สี่นะคะ พระปิดตาราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ มีค่าจัดส่งบ้านละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ เรามาดูรายการต่อไปกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ห้านะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังประมาณนี้นะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญสีทองเล่นไฟสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ ต่อไปนะคะ เรามาชมรายการที่หกกันดีกว่านะคะ นี่เลยค่ะ รายการที่หกนะคะ รายการนี้นะคะจะเป็นเหรียญหลวง ปู่ศุขนะคะ อ๋อไม่ใช่เหรียญนะคะพี่ๆมันแอบหนักนิดนึงนะคะ แอบมีน้ำหนักนิดนึงนะคะ หลวงปู่ศุขรายการนี้รายการที่หกนะคะ วันนี้ อี พี ที่เก้านะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระสุวรรณนะคะ จริงๆท่านมีชื่อเล่นนะคะพี่ แต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น หลวงพ่อฉุยไหมคะพี่ๆนี่นะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะนี่เลยค่ะ รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะพี่ๆค่ะ เป็นเหรียญเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ เราก็มาดูรายการที่เก้ากันเลยนะคะ นี่ค่ะ รายการที่เก้านะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับ
วัดช้างให้นะคะ
เอ่อรายการที่สิบหกใช่ไหม
นี่ค่ะรายการที่เก้านะคะพี่ๆค่ะ
อ่าอยู่ครับสิบหกอยู่
เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่เก้านะคะ
อ่าบอกมาเลยครับ
ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ ด้านหลังนี่เลยค่ะ เป็น หลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญสองหน้านะคะ รายการที่เก้านะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
สิบนะคะ
เบอร์โทรติดต่อเป็นเบอร์ที่โทรมาใช่ไหมครับ
หลวงปู่สวงนะคะพี่ๆค่ะเป็นภาพถ่ายหลวงปู่สวงนะคะ รายการที่สิบนะคะ
โอเคเดี๋ยวเอาไปส่งให้ครับ
นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
รายการที่สิบนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ ดุดันหน้าเกรงขามเลยนะคะ รายการนี้จะเป็นรูปปั้นสิงห์นะคะพี่ๆ นี่มีน้ำหนักด้วยนะคะพี่ๆค่ะ สิงห์นะคะ นี่ค่ะ ฐานนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ สิงห์นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ นี่เลยนะคะ รายการที่สิบสอง ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ มีคราบด้วยนะคะ
ใช่ป่ะ
ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ พระสมเด็จเก่าๆนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ
แล้วตอนนี้
นี่นะคะ ด้านข้างนะคะ
เราเป็นราคา แล้วเปิดแล้วเนี่ยของแท้ทำเหมือน
ด้านหลังก็เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ สิบสี่ค่ะ อืม นี่เลยนะคะ พี่ๆว่าด้านล่างเป็นเสือหรือสิงห์คะ น้องไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
อืม
นี่ด้านหน้าประมาณนี้เลยนะคะ
อืม
นี่ด้านหลังเป็น ปางคู่แบบนี้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ นี่ด้านข้างด้านหลังนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ รายการนี้จะเป็นพระปิดตานะคะ นี่เลยค่ะ พระปิดตานะคะ ด้านหลังนะคะ ฐานประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นนี่เลยค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อในกุฏินะคะ กุฏิอะไรน้องก็ไม่ทราบนะคะ ด้านข้างนะคะ นี่ด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยนะคะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ รายการนี้แอบมีน้ำหนักนิดนึงนะคะ ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบเก้านะคะ รายการนี้จะเป็นพระปิดตานะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ พระปิดตาราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ รายการนี้จะเป็นแหวนเงินนะคะ นี่ด้านในจะมี แบบนี้นะคะ สลักเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ พี่ๆก็ ลอง ลองดูมือน้องนะคะ น้องก็ใส่นิ้วกลางให้ชมนะคะ นี่ ก็พอดีเลยนิ้วกลางนะคะ ประมาณนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะเรามาชมรายการที่ ยี่สิบเอ็ด กันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ รายการนี้เป็น หลวงปู่ศุขนะคะ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถนี่เลยค่ะ สแกน คิว อาร์ Code นะคะ เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า เก้า นะคะ วันนี้ช่องพระเครื่องทั่วทิศทั่วแดนนะคะ อี พี ที่ เก้า นะคะ พี่ๆอย่าลืมจดจำเลข อี พี เลขรายการกันให้ดีๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เราก็มาชมรายการต่อไปกันเลยนะคะ รายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ นี่เลยค่ะ รายการนี้เป็นเหมือน ฤาษีนะคะพี่ๆ รูปปั้นฤาษีนะคะ รายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ฐานประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ รายการนี้เป็นพระบรมธาตุนะคะ ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ รายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ ด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน มีคราบกุเก่าๆด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ หัวท่านจะแตกนิดนึงนะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ ต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ นี่เลยนะคะ รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ มีค่าจัดส่งบาทละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ รายการนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ นี่ค่ะด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ฐานประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เหรียญเก่าๆสวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ นี่เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ นี่นะคะจะมีสองหน้าแบบนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ จะเป็นพระมเหสวนนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ จะเป็น พระมเหสวนนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้ ต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่ สามสิบนะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นตะกรุดมาพร้อมกับเหรียญนะคะ ดูกันชัดๆนะคะ รอบๆตะกรุดนะคะ นี่นะคะ มาดูเหรียญนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เนื้อหาดูเก่ามากเลยนะคะ มาพร้อมตะกรุด แบบนี้นะคะ นี่ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นหนุมานนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ ตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการนี้จะเป็น พระเนื้อดินนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ พระเก่าๆสวยๆเลยนะคะ เนื้อดินนะคะ รายการต่อไปนะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่สามสิบสองนะคะ
เขาจะเหมา
นี่เลยค่ะ เป็นพระหลวงพ่อชินราชนะคะ เป็นรูปหล่อขึ้นมาสวยๆแบบ
แผงหนึ่งได้ไหมพี่ ไม่ได้
นี้เลยนะคะ โอ้โห สวยจริงๆนะคะ พี่ๆค่ะรายการที่สามสิบสองนะคะ
เอาสิบแผงหนึ่ง เดี๋ยวส่งให้ดู
ฐานนี่ค่ะ
อีกร้อยเหรียญ
ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ พี่ๆค่ะ เรามาชมรายการที่สามสิบสามกันเลยนะคะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จนะคะ เลี่ยมเสร็จกรอบสีเงินไปสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ มีคราบกรุเลยนะคะ ด้านๆรอบๆนี่ ด้านหลังนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ จะเป็นรายการที่สามสิบสี่ค่ะ ด้านในนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านนอกก็จะเลี่ยมใส่กรอบสีทอง ด้านหน้าลงยาไปสวยๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีค่าจัดส่งบ้านละห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ รายการนี้เป็นพระกุเก่านะคะ พี่ๆค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นเนื้อดินนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เรามาดูรายการต่อไปกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่สามสิบหกนะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้ อี พี ที่เก้านะคะ ต่อไปนะคะ พี่ๆค่ะ นี่ค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการนี้ก็จะไม่ได้เลี่ยมใส่กรอบไปนะคะ เผื่อพี่ๆอยากจะหากรอบสวยๆมาใส่กันเองนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการนี้ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าอันนี้จะแอบเก่ากว่ารายรายการเมื่อกี้นิดนึงนะคะ นี่เลยนะคะ มีคราบ มีฝุ่น มีผงอะไรเต็มเลยนะคะ ดูเก่าๆเลยนะคะ ก็จะไม่ได้เลี่ยมไปนะคะ รายการนี้ รายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ โอ้โห รายการนี้ก็มาเก่าเหมือนกันนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ฐานก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นพระปิดตาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นพระปิดตาสามองค์หันหลังชนกันนะคะพี่ๆ รายการที่สี่สิบนะคะ รายการนี้ ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ นี่เลยค่ะ รายการนี้จะเป็นตะกรุดนะคะ มาพร้อมกับเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ นี่ค่ะ ตะกรุดก็จะเนื้อหาเก่าๆดูขลังแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เหรียญก็จะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ มีคราบเบาๆนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ นี่ด้านข้างนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ พี่ๆค่ะ รายการนี้ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ อย่าลืมนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้ อี พี ที่เก้านะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ รายการนี้รายการที่สี่สิบสองนะคะ น่าจะเป็นพระซุ้มโกนะคะ พี่ๆ ด้านหน้ามาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดชอบพระเก่าๆนี่ก็เหมาะเลยนะคะ น้องว่า รายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆรายการนี้สี่สิบสามนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ นี่ค่ะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ นี่รายการนี้เป็นเงินจีนนะคะ นี่นะคะ ภาษาจีนน้องก็พูดได้นิดหน่อยนะคะ อย่างเช่นหนีห่าวนะคะ สวัสดีนะคะ นี่นะคะ เงินจีนนะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ จะเป็น โอ้โห เก่ามากเลยนะคะ นี่รายการนี้ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ โอ้โห ประมาณนี้นะคะ ด้านฐานนะคะ ต่อไปนะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ รายการนี้จะเป็นพระสมเด็จค่ะ เนื้อหาเก่าๆ มีคราบแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ด้านหลัง ด้านข้างค่ะ ขออภัยค่ะ ด้านหลังนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า เก้า นะคะ ต่อไปนะคะ รายการนี้ รายการที่ สี่สิบแปด นะคะ รายการนี้น้องไม่ทราบนะคะว่าชื่อพระอะไรนะคะ แต่สวยมากเลยนะคะพี่ๆ นี่ค่ะฐานประมาณนี้นะคะ รายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นรายการนี้ดีกว่าค่ะ เป็นรูปนะคะ นี่นะคะ เป็นรูปภาพถ่ายหลวงปู่นะคะ เป็นกรอบไม้ไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ เหมาะสำหรับอันนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ห้อยติดฝาบ้านนี่เลยนะคะ ปึ้ง อย่างนี้เลยนะคะ หรืออันนี้เลยนะคะ รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ รายการนี้ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ ห้าสิบ นะคะ เป็นรายการสุดท้ายของน้องนะคะ ใน อี พี ที่ เก้า นะคะ รายการนี้นะคะจะเป็นเหรียญนะคะ มาพร้อมกับพยัญชนะนะคะ เป็นเหรียญหนุมานนะคะ หนุมานนะคะ เขามีเพลงด้วยนะคะพี่ หนุมานชาญสมร พี่ๆเคยฟังไหมคะ นี่นะคะ มาพร้อมกับพยัญ พยัญ นี่นะคะ เป็นเหรียญพร้อมพยัญชนะนะคะ รายการที่ ห้าสิบ นะคะ รายการนี้ก็คุ้มเลยนะคะ ซื้อหนึ่งได้ถึงสองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ช่องพระเครื่องทั่วทิศทั่วแดนใน อี พี ที่ เก้า น้องก็มีมาให้พี่ๆรับชมนะคะ ทั้งหมด ห้าสิบ รายการนะคะ ราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ มีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ หรือว่าน้องให้ดูรูปเร็วหรือพี่ๆไม่ทันนะคะ ก็สามารถแคปรายการที่พี่ๆสนใจหรือจดจำเลขรายการมาสอบถามดูรูปเพิ่มเติมกับน้องในไลน์ได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ก็ได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า เก้า นะคะ น้องก็ขอฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ